สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็คือว่าเดี๋ยวแม่แหม่มาจะกลับแล้วค่ะ จะขึ้นกรุงเทพแล้วนะคะ ก็เลยมาดูที่ของเตี่ยค่ะ มาบอกเตี่ยว่าเตี่ยหนูไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือต้นไม้นะคะที่เตี่ยปลูกนะคะ คือมองไกลๆเนี่ยดูต้นเล็กแต่ไปใกล้ๆนี่กอดไม่มิดเลยนะคะ นี่คือต้นยางนาที่เตี่ยปลูกไว้ให้ลูกหลานนะคะ เพราะว่าเออใครจะสร้างบ้านใครจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตี่ยเราก็จะให้ไม้นะ ไว้สร้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็สวนชะอม สวนชะอมนะคะ หน้าหนาวก็จะได้เงินหน่อย แต่ว่าถ้าหน้าฝนหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ขายแค่กำละสามบาทเองค่ะ ขายถูกมากเลย เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เขาตัดขายอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เอ้ย ขี่รถเอาไปส่งไกลๆมันก็ไม่ได้อะค่ะ ก็จะมีคนมาซื้อที่บ้าน ถ้ามาซื้อที่บ้านเนี่ย เขาให้ราคาเท่าไหนก็ขายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เนี่ยชะอมใช่ไหม ข้างในเป็นตะไคร้นะคะ มีขา มีตะไคร้ แล้วก็มีกล้วยค่ะ เห็นไหม มีกล้วยด้วย กล้วยน้ำว้าค่ะ ตรงโน้นเนี่ยค่ะ กอ กอขาค่ะ โห เห็นต้นยางนาของแหม่มไหม แหม่มสั่งแล้วนะคะว่าห้ามตัดต้นไม้ของเตี่ยนะคะ สักต้นหนึ่งอ่ะ ห้ามตัดเลย จะเอาไว้แบบนี้ แต่เขาก็บอกว่ามันจะล้มใส่สายไฟนะ ถ้าล้มใส่สายไฟขาดเนี่ย ต้องเสียตังค์ เราก็จะแบบโอ้ย ก็ยังปวดหัวอยู่ค่ะ เพราะว่ามามันต้นใหญ่มาก มันคงไม่ล้มง่ายๆหรอกมั้ง เขาบอกว่าถ้ามันล้มใส่ ถ้ามันล้มใส่เอ่อเสาไฟฟ้าหักเนี่ย ต้นละแสนนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาเขาพูดแบบนี้เพราะว่าเหมือนว่าเขาอยากจะให้ตัดต้นไม้ออก เหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่แบบไม่ให้ตัดค่ะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ของเตี่ยค่ะ ก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละ ถ้าสายไฟขาดเดี๋ยวฉันจ่ายเงินเองอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่ามาตัดต้นไม้เตี่ยฉันนะ <laughs> ก็พวกเอ่อญาตินะคะ ญาติเขาคงอยากได้ไม้มั้ง แต่ว่าแม่แหม่มไม่ไม่ให้ตัดค่ะ จะเอาไว้แบบนี้ จะให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหักมุกนะคะ ต้นใหญ่เลย กล้วยหักมุก นี่ค่ะ และริมนั้นก็คือแม่น้ำน่านนะคะ ที่ของแม่แหม่มเนี่ยจะติดแม่น้ำน่านค่ะ ก็คือมองเห็นวิวแม่น้ำเลย นี่ต้นต้นนี้นะคะ เห็นต้นมะเฟืองไหม นี่คือต้นมะเฟืองนะคะ แม่แหม่มมาซื้อไว้แล้วก็ให้เตี่ยปลูกค่ะ อันนี้เตี่ยเขาก็ปลูก โอ้นี่ค่ะมะเฟือง โอ้โห สูงใหญ่แบบนี้แล้วค่ะ โตเร็วมากๆเลย นี่ค่ะ เห็นไหม กล้วยหักมุกค่ะ นี่ค่ะกุ๊ก กล้วยหักมุกเนี่ยค่ะ แล้ววันนั้นนะก่อนที่เตี่ยจะเสียก่อนที่เตี่ยจะขึ้นอ่าเข้าโรงพยาบาล เตี่ยก็นั่งตรงนี้ค่ะ คุยกับ คุยกับแม่แหม่มนะเนี่ยค่ะ บ้านเตี่ย เตี่ยมีแมวที่สวยด้วยนะ มีแมวที่สวยด้วยสีสวาดอยู่อยู่ตรงนั้น เนี่ยค่ะ บ้านเตี่ย เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะไปแล้ว เตี่ยหนูไปแล้วเด้อ <laughs> บอกเตี่ยเตี่ยหนูไปก่อนนะ หนูกลับก่อนนะ เนี่ยค่ะมะพร้าวที่เตี่ยปลูก โอ้ย พูดถึงแล้วก็คิดถึงเนาะ เตี่ยหนูไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูมาใหม่ คิดถึงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็ไปสบายแล้วแหละ เขาไปรอเราอยู่เนาะ เราก็ต้องเออใช้ชีวิตต่อไป นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะไปแล้วเนี่ย แม่แหม่มมาถ่ายรูปกับบ้านเตี่ย ค่ะ ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่แหม่มจะกลับแล้วค่ะ แม่แหม่มมาบอกลาเตี่ยเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นไหมคะ ข้างหลังนี่คืออะไรรู้ไหม น้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าสวนน้อยหน่าเพียบเลย แล้วนุ่นก็เป็นข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะญาติพี่น้องกันก็จะปลูกเนี่ยค่ะข้าวโพด นะคะ โอเคเพื่อนๆค่ะ แม่แหม่มบอกลาเตี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็ จะเตรียมขึ้นกรุงเทพ แล้วก็จะกลับญี่ปุ่นเพื่อนๆดูชะอมค่ะ <laughs> โอเคค่ะ นั้นไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ